อีกทีอีกทีอีกที
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่ Flowhouse Bangkok
เย้เรามาทำอะไรกันเพื่อน
มามาเล่นเซิร์ฟไหนลองขอดูท่าเล่นเซิร์ฟหน่อย โอ้
Emergency
เดี๋ยววันนี้ไอทีมเล่น ขอดูดูดูท่าเล่นเซิร์ฟหน่อย
ใช่
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ต้องแบบนี้อย่างนี้
โอเค
ไปดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนครับ
วาร์ปวาร์ปวาร์ปแบบไหน อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 
เมื่อกี้นะพี่เขาบอกว่าให้เอาขาหน้าไปอย่างงี้ขาหลังอย่างงี้ แล้วก็เอ็นไปข้างหลัง เมื่อกี้ผมก็ก็เก่งอยู่นะ
เป็นไงบ้างแบบว่าเล่นครั้งแรกเป็นไง
สนุกสนุกจริง
สนุกจริงเหรอหัวทิ่มเลยนะ
เฮ้ยแต่มันสนุกจริง แต่มาตรงนี้เจ็บนิดนึงตอนล้ม
เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปครับ
หนึ่งชั่วโมงถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้แรง
เหนื่อยไหมเหนื่อยได้ได้ได้เหนื่อยมาก
ได้เหนื่อยหนึ่ง เหนื่อยมากด้วย
เราเราได้เพื่อนใหม่วันนี้ได้เพื่อนใหม่
ได้เพื่อนใหม่เป็นมิสเตอร์เขาชื่ออะไรนะป๊อปคอร์น
ชื่ออะไรนะ
ป๊อปคอร์น เดี๋ยวค่อยถามเขาอีกทีนึง ป๊อปคอร์นแค่เป็นป๊อปคอร์นหล่น Hey bro, you me. What, what's your name?
Calvin.
Kevin. What do you feel?
Ah, it's so fun. So fun. Yeah.
ไปแล้ว ถ้าแบบว่ามาครั้งแรกนี่ยากไหม
I'm so fun. I'm very very เหนื่อย เหนื่อยอ่ะ
ก็นะครับเดี๋ยวเราจะมีเกมให้สองเพื่อนเราได้ลุยกันก็คือ การ
จะเล่นใช่ปะ
ได้ เอาเดี๋ยวให้ซ้อมไปก่อนก็คือเราจะให้ยืนเนี่ยบนเนี้ยใครนานสุด จะได้รางวัลก็คือ ไม่บอกหรอกแต่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไง
นะครับเมื่อกี้ใครแพ้
รู้อยู่
คนแพ้โดนนั่งอัดให้น้ำอัดนะห้าวิ
เอามีเองเหรอ
โอ้โหเอากี่วิอ่ะ
แป๊บเดียวพอ
เอาจนไหลจนไหลขึ้นไปอ่ะ
สิบวิ
เอาจนไหลขึ้นไปอ่ะ
มาได้ โทษ
ไงบ้างทุกคนเป็นไงบ้าง
ตอนแรกคิดคิดว่ามันจะง่ายนะ
เออไม่ตอนแรกอะเล่นตรงนี้ได้เล่นตรงนู้นอ่ะ
เออ
ไม่ลงลงไปไปเลย
กูเพิ่ง กูใส่กูใส่เป็นลำซิ่งเลยเมื่อกี้
พร้อมท่าอย่างดีไอ้เหี้ย
สะซ้อมบนรถไฟฟ้า
เอาไงเอาไงนี่ลงไปเมื่อกี้ตอนแรกกูจะยืนเว้ย
น้ำเข้าจมูกไปเยอะ
เอาโหไม่ได้ยินอะไรเนี่ย
แต่นี้มันต้องหาหาข้างถนัดทำเลย
เอออุ้ย
เอ้าสามารถยืนแบบนี้ได้เหรอ
ไม่ผมกูลงไปเลย
เป็นเป็นยังไงบ้างครับผม
เมื่อกี้แบบผมทำแบบเหมือนมืออาชีพแต่ว่าคุณทีมเขาแบบตรงตรงนี้ไม่เป็น
ขอขอขอขิงนะครับแบบว่า
น้ำเข้าหู
เข้าหูไปแล้วตอนนี้
อะไรนะ
นี่ดูครับตัวอย่าง
โอ้นี่ที่ผมทำให้เลย
ครับดูครับฝรั่ง
ไม่ต้องดูไม่ดูแล้วไม่ดู
โอเอซี
I'm a player surfboard ทีมชาติไทย
为什么？为什么？为什么？
นะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่เขาเนี่ยแบบว่าถ้ามาที่นี่ต้องทำไงบ้าง ถ้าทำไม่เป็นเลยแบบเราเนี่ยมาได้หรือเปล่า จะเก่งอยู่ ผมเก่งอยู่เมื่อกี้นี้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
มันเก่งจริงเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู insert
insert แบบครับตอนนี้เราอยู่กับพี่
เอเจ
พี่ เอ เจ ครับ ถ้าเกิดมาที่นี่ต้องทำอะไรบ้างครับแบบเตรียมตัวอะไรบ้าง
เตรียมตัวชุดแขนยาวอะไร เออ แล้วก็เพลงวอร์มเพลงวอร์มก็ได้ครับแล้วก็ใส่ช็อต
ที่นี่เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ตั้งแต่เวลา
เวลาประมาณสิบโมงถึงสามทุ่มครับ
วันนี้
ปกติประมาณเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากครับ
ใครอยากสนุกสนุกก็มาได้ครับ Flowhouse Bangkok ขอบคุณครับ แล้วก็เล่นเสร็จแล้ว เหนื่อยไหมทีม
นะโหกลับไปกูหลับแน่
จริงๆอะผมไม่อยากโม้ถ้าผมเล่น
เก่งเลยเก่งเลย
เก่งเลยผมเล่นเล่นถ่องผมเก่ง
แต่ผมก็เก่งนะเมื่อกี้
ผมตีลังกาได้อะ
โอ้ ไปไกลรอบ
เอาตีลังกาให้ดู
คุ้มนะที่นี่ Flowhouse Bangkok อยู่แถวสุขุมวิทเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว แต่ข้างบนมันเป็นข้างบนเป็นบูปินบูปินให้คลับเฮาส์จัดคอนเสิร์ต ครับมันอยู่ข้างล่างบูปิน ลงรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อ๋อประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจเออนั่นแหละลงมาลงมาเดินมาประมาณสิบห้าที แต่นั่งรถมาก็สามนาทีแต่เราเดินมาทำไมไม่รู้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
โอฮานะ
oaseed โอโอน่านั้น ช่องเขาเขาเยอะแล้วต้องต้องให้เขาฝากเราครับ ก็ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยว่าเราไปที่ไหนกัน See you again tomorrow. Thank you, teacher. Every weekend.
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อุ๊ย
โอน โอน โอนโอน